นะใช่ไหม เลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องภูมิกำลังทำงานช่วยคุณพ่อนะครับ
คุณครับ อันนี้ผมช่วยพ่อนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยต่อนะครับ นี่ วิ่งทุกคน นี่เราก็จะโรยกับโรยเกลือนะครับ <laughs> แล้วแบบที่แห้งนะครับทุกคน เท่แล้วค่ะ ทุกคนครับแล้วก็จะโรยกับโรยแล้วนะ ทีนี้เราอาจจะไปโรยเปล่าๆกับพอกกันครับ โรยแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็จะมาโรยแบบในคุกกันครับนี่ หนึ่ง คู่ นี่แล้วก็จะโรยไปให้มันมั่วๆนิดนึงนะครับ โอ้ทุกคนมาดูนี่นี่ดูแตงกวาใหญ่ๆด้วย ไม่ใช่ แตงกวาใหญ่ๆนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าเรามาทำต่อกันดีกว่า มาทำต่อกันเถอะ ว้าย อุ้ย หัวใจวาย นี่แล้วก็จะโรยไป อันนี้มันก็จะโรยไปกับปกติ เขาก็จะลงตกกลุ่มเดิมนะ นะครับพ่อ
โอเค
ผมมาสวัสดีนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ